ครับสวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจทุกคนแล้วก็ผู้ติดเข้ามาดูติดตามใหม่นะครับผม วันนี้เราจะมา แนะนำวิธีซ่อมนะครับปั๊มลม ของแวลูนะครับเป็นออยฟรีนะครับผม เดี๋ยวมาดูอาการนะครับที่ลูกค้าส่งเข้ามาซ่อม กับทางเรานะครับผมมันเกิดจากสาเหตุอะไร ครับ ก็เสียบปลั๊กนะครับผม อ๋อเครื่องทำงานปกตินะครับ แต่มีเสียงอยู่ตรงนี้ครับ อ๋อ มีลมรั่วออกจากจุดนี้ครับผม เครื่องก็ยังทำงานปกติ ก็น่าจะเกิดจาก copper นะครับรั่วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู copper นะครับบางคนยังไม่รู้ว่า วิธีการแกะ copper เนี่ย มันมันรั่วจุดไหนนะครับมันมันเป็นยังไงมันจะซ่อมได้ไหมหรือยังไงครับ ก็ หลักๆจริงๆก็ลองเช็คดูนะครับก็ จะมีประแจเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับในการแกะแล้วก็ ประแจเบอร์สิบเก้านะครับ มันจะมีเบอร์ยี่สิบเอ็ดตรงนี้นะครับแล้วก็เบอร์สิบเก้าตรงนี้นะครับ ก็จะขันออกมาเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะ ขันอยู่ข้างในเลยก็ได้ ขันในข้างในก็ได้ก็ ขันเลยนะครับ ถ้าใหม่ๆหน่อยมันก็จะแกะออกง่ายๆหน่อยนะครับ โอ้ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ ภายใน copper มันก็จะมีอย่างนี้ครับ ก็ จะมี ยางโอลิงนะครับ เดี๋ยวผมแกะแป๊บนึงนะครับผม นะครับภายใน copper มันจะมีอย่างนี้ครับ ที่รั่วก็คืออ่าถ้าไม่ยางนะครับถ้าไม่ยาง ก็ตัวดันตัวนี้ครับตัวนี้มันจะไปดันที่ ที่ยางนะครับมันขึ้นขี้สนิมไปแล้วนะครับแล้วก็สปริงก็ขึ้นขี้สนิมตายนะครับไม่ทำงานนะครับ เบี้ยวอย่างเงี้ยครับเวลาลมมัน ผ่านเข้ามาในรูเนี่ย สปริงไม่ทำงานสปริงตายนะครับ พับเลยแล้วก็ที่มันจะเด้งนะครับ แล้วก็ จุดเนี้ย ก็เป็นสนิมแล้วก็ ลมมันก็ออกได้นะครับ มีแค่นี้เองครับ copper ก็ ง่ายๆครับทำการเปลี่ยนเลยนะครับผม เราก็ถอดให้ดูเฉยๆนะครับ เรามาเปลี่ยนดูครับ ตัวหนึ่ง copper ตัวหนึ่งก็ไม่แพงนะครับเนี่ยเปลี่ยนเป็นชุดไปเลยจะดีกว่านะครับ เพราะเรากว่าเราจะไปหาลูกยางหรือไปหาสปริงนี่หายากครับ ตรงนี้มันก็จะมีน้ำยาล็อกเกลียวไว้ให้แล้วนะครับสำหรับไม่มีก็ต้องใส่นะครับหรือจะพันเกลียวก็ได้แต่ของผมมันมีแล้ว ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ แต่ละตัวก็เบอร์ไม่เหมือนกันนะครับอาจจะเป็นเบอร์ยี่สิบอาจจะเป็นเบอร์สิบเก้า ก็ลอง test กุญแจครับขันก็ใช้ขันตัวข้างในนะครับผม ขันกะว่าพอตึงๆมือนะครับอย่าเข้าไปเยอะนะครับเพราะว่า ตัวใน flasher เนี่ยมันจะมีตัว ตัวกลางๆอยู่ครับเป็นตัวเรือนที่เปิดเปิดลมนะครับผมก็ขันพอตึงมือก็พอครับ ก็อยู่แล้วก็เดี๋ยวลอง test ดูนะครับ ดูสักหน่อยนะครับผม ยังเงียบมากนะครับ oil free ตัวนี้เป็น oil free ยี่สิบสี่ลิตรนะครับ ดูสเปค ตัวเป็นเป็นยี่สิบสี่ลิตรนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับเป็นของ Value นะครับผม เครื่องตัวนี้มันจะเป็น oil free นี่คือหน้าที่มันจะเงียบนะครับก็จะเป็นมอเตอร์แล้วก็จะดูแลรักษาง่ายเป็นปั๊มไร้น้ำมันนะครับ อ่ะลมเข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวลองปิดดูนะครับมันจะรั่วไหม ครับผม มาเจออาการที่สองนะครับ อาการที่สองนี่เสียงรั่วอยู่แถวเอ่อ อยู่แถวชุด ชุดนี้ครับ จะเป็น ตัวไหนเราเราไปดู ด้วยกันนะครับไป สังเกตดูด้วยกันเลย ว่าจะเป็นจุดไหนเราลองถอดดูนะครับ อ่า จุดนี้นะครับ ทำให้รั่วนะครับผม เป็นขาซาลีนอยนะครับใส่ซาลีนอยมันรั่วนะครับ ก็น่าจะเป็นตัวอุดไม่ดีนะครับตัวอุดตัวนี้ มันถึงรั่วออกมาได้ ขันดูนะครับอืมหวานเลยนะครับผม เป็นเกลียวหวานเกลียวรูดนะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันนะครับว่ามันจะหายไหม เนี่ยถ้าเราเอามืออุดเนี่ยมันเงียบเลยครับ ครับเดี๋ยวเราลอง ปุดดูนะครับมันเป็นตัวใหม่มาแล้วนะครับมันจะหายไหมครับเรารันเครื่องดู โอ้มีเสียงอยู่เลยครับ จริงๆเนี่ย โซลีนอยด์เนี่ยตัวนี้มันเป็นแค่ฝาอุดเฉยๆนะครับมัน ไม่ได้มีหน้าที่อะไรเลยแค่ล็อกตัวขานี้ เราจะแก้เราจะเราจะมาดูตรงไหนก็คือมันอัด มันหายอยู่ เราควรจะตรวจสอบตรงไหนนะครับก็ปิดเครื่องอยู่ครับ แต่ผมรื้อให้ดูเลยนะครับว่าภายในตัว ขาโซลีนอยด์เนี่ย มันมีอะไรอยู่ข้างในบ้าง นะครับ นี่ครับ ภายข้างใน มันก็มีแค่นี้ครับของโซลีนอยด์ จริงๆมันก็เป็นแค่หน้าที่แค่ท่อลมเฉยๆจุดนี้ครับ แต่จริงๆอ่ะ เราตรวจสอบตรงนี้นะครับผมตรวจสอบตรงเช็ควาล์วนะครับ เช็ควาล์ว โอ้เนี่ยครับเศษเยอะเลยครับ ปกติยางตรงเนี้ยยางของเช็คเช็ควาล์วเนี่ยมันจะต้องไปจุกับตรงลมตรงนี้ครับ ลมจะเข้านี้แล้วก็จะจะต้องลงข้างล่างนะครับแต่นี่มันมีเศษนะครับ มีเศษ เศษทำให้ ปิดลมไม่สนิทนะครับ ก็เช็ดเช็ดทำความสะอาดหน่อยนะครับเพราะว่า ตัวยางมันยังดีอยู่เลยครับ ถ้ามันไม่อุดลมก็ค่อยเปลี่ยนนะครับตัวยางเนี่ยก็คือต้องหน้าสัมผัสเรียบนะครับตัวยางตรงของเช็ควาล์ว อย่างนี้ยังไม่เสียนะครับถือว่ายังไม่เสีย ให้ดูที่หน้าสัมผัสนะครับ ตรงนี้ก็เป่าทำความสะอาดก่อนนะครับก่อนที่จะใส่คืนนะครับ ครับหลังจากที่เป่าทำความสะอาดแล้วก็จะประกอบคืนนะครับ ประกอบคืนนะครับตรงนี้ก็เช็ดทำความสะอาดก็ประกอบคืน อ่ะเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาเทสดูนะครับ ครับเงียบแล้วนะครับ ไม่มีจุดรั่วแล้ว นี่ครับบางคนคิดว่าสาเหตุเป็นเพราะ ตัว solenoid นะครับไปเปลี่ยนมันอาจจะยังไม่ใช่นะครับเราก็ต้องมาเช็คดูที่เช็ควาล์วก่อนนะครับอาจจะมีเศษมีอะไร ทำไมถึงมีเศษฝุ่นก็เกิดจากหนึ่งนะครับ ไม่มีกรองครับ ไม่มีกรอง ฝุ่นเข้าไปได้ ผ่านเข้ามาชุด ปั๊มนะครับชุดปั๊มลูกสูบ เข้ามาในสาย ทำให้มีเศษอยู่ที่นี่ครับ ครับตรงนี้เราก็ต้องหากรองมาใส่ด้วย ครับเดี๋ยวเรามาเทสกันนะครับ เงียบแล้วนะครับ นี่ก็ไม่มีแล้วครับ ต่อไปก็ ถ้าไม่มีจุดรั่วแล้วก็ดูอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือจุดตัดนะครับผมว่ามันจะตัดอยู่ที่กี่บาร์นะครับ ปกติปั๊มมันจะตัดอยู่ที่ อยู่ที่นะครับประมาณเจ็ดถึงแปดบาร์นะครับ ถ้าเขาตั้งมาก็จะประมาณอยู่ที่ บางบางยี่ห้อก็ตั้งอยู่ที่เจ็ดนะครับบางยี่ห้ออยู่ตั้งอยู่ที่แปดแต่ไม่เกินขีดแดงนะครับผม ถึงจะถือว่าปั๊มลมของเรา ที่ลูกค้าส่งเข้ามาซ่อมเนี่ยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับตัดแล้วนะครับอยู่ที่แปดบาร์พอดีนะครับผม อ่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจอะไรนะครับเหมือนเดิมนะครับก็ติดต่อมาที่ ศูนย์ สี่ สาม สาม ศูนย์ หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ก็ KTW line หกพัน นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม